กันในบางส่วน ระหว่างประชาชนด้วยกันเอง และได้มีความพยายามทุกวิถีทางในการขัดขวางเส้นทางการสัญจรการคมนาคมในเมืองพัทยา และล่าสุดก็ได้มีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งได้บุกรุกเข้ามาในสถานที่ของการประชุม รัฐบาลจึงได้ตัดสินใจที่จะเลื่อนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน และอาเซียนและคู่เจรจาออกไป โดยผมได้มีโอกาสประชุมร่วมกับผู้นำอาเซียนชาติอื่นๆและได้แจ้งผลของการตัดสินใจดังกล่าว ซึ่ง กลุ่มประเทศอาเซียนนั้นมีความเข้าใจอย่างดีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้งประเทศคู่เจรจาก็ได้แสดงความขอบคุณที่รัฐบาลได้พยายามที่จะจัดการประชุมครั้งนี้ แต่ก็สนับสนุนการตัดสินใจในการที่จะมีการเลื่อนการประชุมออกไป ดังนั้นภารกิจของผมและรัฐบาลในขณะนี้ ก็คือการดูแลความปลอดภัยของผู้นำในการที่จะเดินทางกลับ และในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยให้กลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างรวดเร็วที่สุด ในการนี้ผมจึงได้ใช้อำนาจในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ร้ายแรงในพื้นที่เมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรี และได้อาศัยอำนาจตามกฎหมายดังกล่าว มอบให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้กำกับงานในการปฏิบัติหน้าที่ตามภาวะการฉุกเฉินที่ได้ประกาศไปแล้ว ผมจึงอยากจะขอเรียนมาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกัน และขอยืนยันอีกครั้งครับว่าการตัดสินใจของผมและรัฐบาลจะอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์สูงสุดของประเทศ และจะดำเนินการให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด ขอขอบพระคุณครับ